ไหว้พระขอพรแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ไอศครีมทอดป้านกค่ะ ไอศครีมทอดป้านกค่ะ แวะมาชิมได้ค่ะ ไอศครีมทอดค่ะ นี่ค่ะป้านกแสนสวยของเราค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ไอศครีมทอดแห่งเมืองพิษณุโลกค่ะ เมืองสองแควค่ะคุณผู้ชม รอชมนะคะ รอชมนะคะ ไอศครีมทอดแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไอศครีมทอดค่ะ คุณผู้ชม ไอศครีมทอดแบบนี้เลยค่ะ ทอดแล้วนะคะ ทอดแล้วทอดแล้ว
มีชาโออิชิ มีน้ำอัดลมมีค่ะ
โอเค ครีม
นึกว่าร้อนแต่ไม่ร้อน
อืม อร่อยหอมมากๆค่ะ อืม ข้างนอกเป็นอ่า
ขนมปัง
ขนมปังกรอบๆค่ะคุณผู้ชมข้างนอกนะคะ ที่ทอด ข้างในก็จะเป็นเนื้อไอศครีมอย่างนี้เลยค่ะ